จะถ่าย
<laughs> ขอโทษค่ะขอโทษแทนเรียวตะฮิเดกิด้วย
เมื่อกี้เห็นช่อดอกไม้สวยงามมาก
สวยไหม
เออ
ระหว่างดอกไม้กับคนถือใครสวยกว่า
ทั้งคู่อะ
อะไรสวยกว่ากันนะ
อะไรสวยกว่ากันนะ
คนถือดอกไม้สวยกว่าค่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้แฟนๆก็กรี๊ดหนักมากแบบ
อืม เขากรีดพวกหนูใช่ไหมคะ
ได้
ฮอปฮอปสุดๆคนไปรับดอก
ฮอป คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
เออ คนไปรับดอกไม้ฮอปไหม
ฮอปซี่
เอ้ยยังไงอ่ะ
เขินเหรอเขินเหรอเขินไหม
เขาได้บอกไหม
เป็นใครก็เขินหรือเปล่า
เขาได้บอกไหม
จริงๆเขาได้บอกไหมว่าเขาจะมา
เออ
นัดกันค่ะว่าแบบหนูเป็นคนชวนก่อนว่าแบบเออวันนี้มีหนังฉายนะมาไหม อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาว่าไงบ้างตอนชวน
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อน
เออ ก่อนก็แต่ว่าก็มาที่งานแล้ว
ขอดูก่อน
แสดงว่าเราเพิ่งรู้เหรอว่าเขามาแต่เราชวนไปแล้ว
อะไรนะคะ
แสดงว่าเราเพิ่งรู้เหรอว่าเขามา
ก็รู้แล้วแหละรู้แบบเพราะว่าเขามาถึงเขาก็ไปหาที่ห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอกันตั้งแต่ตรงนู้นแล้วถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ด้วยกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยไหมวันนี้
กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยชื่นใจ
โอเค อ่ะโอเค อัปเดตต่อไปได้
สุขภาพ
สุขภาพ
พี่ญดาเป็นยังไงบ้างเห็นว่าก่อนหน้านี้ป่วย
ใช่ค่ะใช่คือจากก่อนหน้านี้เหมือนกับ เป็นโรคหอบหืดเดิมอยู่แล้วและทีนี้เหมือนแบบเวลาไปออกกองอ่ะเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยผิดปกติต้องเข้าห้องฉุกเฉินบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็ มีแบบ อยู่ๆก็รู้สึกว่าอยากได้สมาร์ทวอชขึ้นมาก็เลยไปซื้อสมาร์ทวอชมาใส่เพราะว่าอยากดูสุขภาพแหละค่ะสรุปคือนั่งอยู่เฉยๆอะค่ะหัวใจมันขึ้นไปแบบ ใช่ขึ้นไป120แล้วแบบนั่งอยู่โซฟาแล้วลุกไปแค่ห้องน้ำอะมันขึ้นไป150อัตราการเต้นของหัวใจอะค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเค เราน่าจะเป็นโรคหัวใจแล้วล่ะ <laughs> คิดอย่างนั้น ก็เลยไปหาคุณหมอให้คุณหมอตรวจหัวใจ
เออ คุณหมอจริงว่าไงบ้าง
ค่ะตรวจจริง <laughs> แล้วทีนี้ก็เลยแบบคุณหมอก็เลยจับตรวจเรื่องไทรอยด์ด้วยค่ะก็เลยรู้ว่าตัวเองอะเป็น hyperthyroid ไทรอยด์ผอมอืม
มันสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอได้ไดเอทไหม
หมอบอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยเลยค่ะแบบจากฮอร์โมนความเครียดสภาพแวดล้อมหรืออาจจะมาจากแบบคนในครอบครัวเป็นแล้วเราอาจจะเป็นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้
แล้วเขาได้เขาเรียกว่าอะไรบอกวิธีการรักษาไหมว่าเราต้องควบคุมอะไรยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าให้กินยาอย่างน้อยอ่ะ1 ปีในการรักษาใช่เพราะว่าเขาต้องกินยาเพื่อกดฮอร์โมนลงมาค่ะ
ไปรับช่อดอกไม้จริง
ก็ ตอนกินไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากค่ะแต่ว่าตอนที่ไม่กินอะมีเอฟเฟกต์มากใช่อย่างเช่นแบบเอ น้ำหนักมันลงเร็วแล้วก็ผอมมากผอมแบบหน้าตอบลงไปเลยแก้มบุ๋มลงไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลไหมคะตอนนี้แบบอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากค่ะแบบปกติอะคุณหมอให้กินยา3เม็ดตอนนี้ลดลงมาเหลือ2เม็ด แล้วน้ำหนักก็ขึ้น
มันกระทบสุขภาพเอ้ยสุขภาพอะมันกระทบกับเรื่องงานไหม
เออ
ตอนแรกอะอาจจะไม่ได้กระทบมากแต่ตอนนี้เริ่มกระทบละ
อ่า
ต้องลดน้ำหนักละ น้ำหนักขึ้นเยอะอยู่ค่ะ
จริงๆเกี่ยวกับ
ประมาณ 3โล
จริงๆเกี่ยวกับไทรอยด์หรือเปล่าที่ทำให้น้ำหนักเรา
มัน
ขึ้นด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเวลากินยาแล้วน้ำหนักมันจะขึ้น
ใช่ใช่เกี่ยวกับไทรอยด์ค่ะก็เหมือนกับว่าตอนแรกอะเราเป็นไทรอยด์ผอมใช่ไหมคะหัวใจมันเต้นเร็วมากมันเผาผลาญตลอดแต่พอเรากินยาเพื่อให้มันกลับมาเป็นปกติแต่เรากินเท่าเดิมมันก็เลยแบบน้ำหนักมันก็เลยขึ้นค่ะ
ถ้ายาดาไม่แบบว่าไม่ใส่สมาร์ทวอทช์คือก็ไม่รู้เลยว่าเรา
ใช่ ถ้าไม่ใส่สมาร์ทวอชไม่มีทางรู้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหนูเองเป็นคนที่ค่อนข้างอดทน เหมือนกับว่าเวลาเราป่วยหรือเรามีอาการเหนื่อยหอบอะไรอะเราไม่ค่อยแสดงอาการออกมา แล้วเราก็คิดว่าใจเรามันคือไหว เราเคยทำแบบนี้แล้วเราไหวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อนหน้า
ก็เลยไม่รู้
แล้วก่อนหน้านี้เราเคยไปหาหมอมาก่อนไหมยาดาก่อนที่เราจะรู้นะเออแล้วมันไม่
ไปค่ะ ไปหาตลอดเลย แล้วก็คิดเอาเองว่าเป็นโรคหอบหืด
เออ
ก็เลยหาแค่คุณหมอโรคหอบหืดค่ะ คุณหมอก็รักษาหอบหืดอย่างเดียวเลยแล้วมันไม่หาย
เออ
แล้วคุณหมอไม่จับตรวจอย่างอื่นเลยเหรอพอเวลาแบบว่ามันไม่หายมันไม่ดีขึ้น
เคยตรวจครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าไปตรวจเมื่อตอนต้นปี2025แล้วทีเนี้ยอาการเนี้ยมันมีตอนช่วงปลายปีแล้วยังไม่ได้ตรวจเพราะว่าเข้าใจว่าตรวจแล้วไม่เจอต้องอย่าชะล่าใจนะคะทุกคนตรวจไม่เจอแบบจริงๆผ่านมา1เดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้ต้องคอยตรวจเรื่อยๆ
มันนอยไหมคะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้แบบ อะไรเอออายุพี่อาการก็ยังไม่มากอะไรเงี้ย
ร้องไห้เลย ตอนวันที่รู้วันแรกอะค่ะแบบร้องไห้คุยกับคุณหมอโทรคุยแล้วพอคุณหมอบอกคือแบบมันแบบรู้สึกใจเสีย แบบที่พี่บอกเลยค่ะเหมือนกับเรารู้สึกว่าเรายังแข็งแรงอยู่เลยแล้วเราต้องแบบเป็นเสาหลักครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราจะป่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรู้ว่าป่วยปุ๊บก็ใจเสียค่ะก็ search ChatGPT ว่ามันจะหายไหม
ChatGPT ว่ายังไงล่ะคะ
ChatGPT ก็บอกว่าให้กินยาไปเรื่อยๆไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงค่ะ
อย่างสภาพแวดล้อมที่อยู่ตรงเนี้ยมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนพี่ดาเช่นแบบการไปกองแล้วเจอฝุ่นหรือว่าแบบมลพิษอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บ้านเรามันแบบ
ฝุ่น PM นี่คือเป็นอะไรที่แบบ คนโรคหอบหืดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นยาพิษเลยอะคือถ้าเกิดใครเป็นภูมิแพ้ยังอาการแบบแย่เลยใช่ไหมคะแต่พอเป็นโรคหอบหืดอะมันหนักกว่านั้นมาก
ไปอนาคตก็จะต้องแบบกินยาต่อไปอย่างนี้เรื่อย
ใช่ค่ะอนาคตต้องกินยา
หลังๆคนชมว่ายาดาสวยขึ้น
เออ
เออ
จริงจริง
เออจริงเปล่ามี
เออสวยขึ้น
สวยขึ้นใช่ไหมคะ นอนวันละ8แก้ว
เออ
เออ
8 ชั่วโมง
เพราะความเป็นแบบ
อ๋อ8 ชั่วโมง ก็ดูแลตัวเองค่ะให้สวยขึ้นเรื่อยๆหัวใจมันเต้นเร็วไงช่วงนี้
สวยขึ้น เฮ้ย
เต้นเร็วเพราะอะไร
มีคนส่งขนมจีบมาหรือเปล่า
มีความสุขมีความสุขค่ะ ไม่เหงาแล้ว
ไม่เหงาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ก็มีเพื่อนเพื่อนเยอะ
หมอบอกไหมว่าหัวใจสีอะไร
คุณหมอเหรอ หมอไม่ได้บอกว่าหัวใจสีอะไร
แต่เราว่าเราเป็นสี
สี
แล้วคุณหมอได้ดูดวงให้ไหมว่าจะมีอะไร
ชมพู
ชมพูอ๋อเป็นสีชมพู
ชมพู
ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วไง
อืม
เออมันต้องแบบมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครให้อะไรหรือเปล่านะ
เออ
แล้วปีนี้อยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแยะเลยดอกไม้ดอกเดียวก็ดีใจแล้ว
เออลุ้นได้ไหม14 14กุมภาพันธ์ลุ้นได้ไหม
อะไรนะ
จะเจออะไรในอินสตาแกรมหรือเปล่า
จะเปิดไหมเปิดตรงนี้ดีกว่าเปิดไหม
เออ
เปิดอะไร
เปิดคนที่ทำให้หัวใจเป็นสีชมพู
อ่า รอลุ้นดีกว่ารอลุ้นดีกว่า
คุณแม่ให้เปิดแล้วใช่ไหม
ฮะ ไม่มีใครห้ามนะคะ
เออ
แสดงว่าแม่ดูดวงแล้วว่าเปิดได้
เออ ปีนี้มาแน่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแพนกล้องด้านนั้นก่อนจะได้มองด้านนั้นนะ
ถ่ายรูปก่อน
โอเคค่ะ
ขึ้นมาข้างบนดีกว่า
ได้
ไม่
ยดาขออีกคันได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวระวังนะ โอเค
ไหวไหมไหวไหมยาดา
โทษนะคะ ฝั่งนี้ก่อนค่ะหนึ่งสอง โอเคนะคะหนึ่งสอง love love นะคะ love love โอเค โอเคค่ะ พี่ยักษ์เขาเลยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสาม
ของตรงกลางนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเค
เดี๋ยวมองตรงกลางเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยแพนมา อะไรนะ
ตรงกลางตรงกลางเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยนะคะ
ความรักหรือเปล่า